กราบสวัสดีนะครับพบกับผมอีกแล้วช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับมาครับกินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้ได้ต้มเปรตปลาไหลนะครับ ต้มเปรตปลาไหลนี่ ใส่ใบมะขามอ่อนว้ายแซ่บพันยังนะไม่ได้กินโดนแล้วนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ฝึกทหารใหม่มากับบ่มีโอกาสได้ ไปตลาดเช้าๆเลยมื้อนี้เป็นวันหยุด ก็เลยเบี้ยวงานนิดนึงนะไปตลาดตอนเช้า ไปซื้อปลาไหลมา ก็คือเก่าละซอสิได้กินก็ ค่ำคือเก่านะครับ ถึงแม้จะเป็นวันหยุด ว่าก็ต้องไปเฮ็ดงานคือเก่า กลับมาค่ำก็มาจังมากินนะ ก็บ่มีปัญหาหยังนะโอเคครับมากินข้าวกันครับ แจ่วพริกผง สุดยอด วันนี้จะจัดให้สาสมใจเลย <laughs> อืม อืม หลายคนเรียกร้องมาเยอะเสียเหลือเกินผมก็เรียกร้องเจ้าของคือกันครับแต่มันไม่มีโอกาสได้ไปตลาดเช้านะปลาไหลนี่ต้องเป็นตลาดเช้าอย่างเดียว อ้าย สดน้ำสมมีแห้งทอง แซ่บเป็นอย่างพี่น้องเอ้ย มาได้ครับกินข้าวกันครับ เด็กแน่ค่ำแน่ โอ้ยฮ้อน ฮ้อน เห็นว่าควันหุยๆอยู่ อุ้ย เอา จิ้มแจ่วก่อน ฮ้อน คันมันบ่ฮ้อนก็บ่แซ่บเลยครับ มันต้องซดน้ำฮ้อนถึงแซ่บ อร่อยอย่างแรง อ่า อืม อ่า แซ่บอืม ว้าว อืม อ่า โอ้ สุดยอดเลยครับแซ่บ นี่ ใส่มัน อ่า จัดไปให้สะสม อ่า อืม อืม ก้างมันตรงคอแข็ง อ่า อ่า สุดยอด ลอกมันออก อืม บอกเลยสุดตัวนั้นครับ นี่ อืม อ่า แจ่วพริกผง อืม เนื้อปลาไหลสดๆหวาน เอ้าใส่ไปใส่ ตัวนี้ ใส่ขึ้นหน่อยเถอะ ใส่ขึ้นหน่อยเถอะตัวนี้ นิดเดียว อืม นี่แหละ ของแซ่บมันนะ ของดีมีหน่อย อืม อืม น้ำมะขาม ส้มๆแล้วมันเป็นยาระบายกินไปเลอะไปต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเนี่ย อืม เนี่ยบางคนเขารอกินแต่เนื้อมันนะ รอกินแต่เนื้อก็ได้ครับนี่ อืม อืม ก้างมันก็มีส่ำนี้แหละครับมันบ่ปักดอกมันบ่ปักคอดอกถ้าเรายำนะ แล้วแต่แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่กินเนาะ ส่วนผมนี่ยำได้แหละได้ยำได้ยำเบิดครับ อืม แซ่บ อืม แซ่บครับ อ่า กินพอหายอยาก โดนแล้วไม่ได้กิน ว่าปลาไหลนี่มันต้องไปซื้อแต่เช้าไง เมื่อโอกาสได้ไป มื้อนี้เป็นวันหยุดก็เลยถือโอกาสไปซะ เบี้ยวงานตอนเช้า <laughs> แต่กลับไปเฮ็ดคือเก่า โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณนะที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพญาตากขอบคุณนะแมนขอบคุณน้ำใจจะบอกกันไว้คลิปหน้านะครับขอบคุณครับออกผมรู้แล้วที่มันพิบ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  สองสามคลิปที่มันกระพริบเป็นน้ำหลอดไฟครับหลอดไฟวันผมมันกระพริบนะตัวที่เขาไม่รู้ตัวพอถ่ายคลิปออกมามันรู้ว่ามันกระพริบนะครับตอนนี้ผมปิดไฟข้างบนไว้มันก็เลยบ่กระพริบนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ